สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม แต่เช้าเนาะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศหนาวแล้วครับผม มื้อวานก็หนาว มื้อนี้ก็หนาวครับ หนาวมาสองมื้อมื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ บรรยากาศกลับไปกลับมาครับ หนาวเดือนสี่สิไปเดือนห้าเนาะครับท่านผู้ชม เดือนนี้แปลกๆนะครับ ปีนี้ครับผม มื้อนี้อู๋นำไชยก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขที่ทุกคนรอคอยเด้อท่านผู้ชมครับ เป็นแอดกบครับผม แอดกบเพิ่นมีแนวทางตัวเลขครับงวดนี้ครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้ผมก็เอางวดเก่าที่เพิ่นเคยเข้ามาพร้อมครับ ผมก็สิขึ้นอ่า ฉบับจริง งวดเก่า ขึ้นหน้าจอนี้เด้อครับผมเป็นรูปกบน้อยตัวเขียวๆนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้แปะไว้เป็นฉบับจริงครับเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งฉบับอ่าอู๋นำไชยเขียนตัวใหญ่ๆปลอท้ายๆคลิปเด้อครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็คุยให้มันได้ๆก่อนจะฮอดแปดนาทีก่อนเนาะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ วิ่งหก จับคู่หกสามนะครับผมท่านผู้ชมเข้าตรงๆเลยครับบนเนาะครับผมเพิ่นให้บนล่างครับ เอาก่อนอื่นที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของแอดกบเนาะครับอู๋นำไชยก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขให้อู๋นำไชยครับ ขอบคุณแอดกบครับที่กรุณาเมตตาส่งข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม อู๋นำไชยก็ ได้ยินว่าแอดกบมาแล้วก็ รีบเลยครับท่านผู้ชมขี่รถลงมาหน้าครับผมหนาวๆแบบนี้แหละครับ ฟ้าแดดทันได้ออกพร้อมครับ สงสัยมื้อนี้บ่มีแดดครับท่านผู้ชม ก็ดีอย่างหนึ่งครับโทรศัพท์จั่งบ่ร้อนครับผมได้ลงคลิป รวดเร็วสบายๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้จะ โทรอัดเซียนแต่ละสำนักเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชมฝากติดตาม ตามติดให้ท่านให้อู๋นำไชยเด้อครับผมนี่แหละครับ สู้กันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เลขมีเข้ามีหลุดครับเป็นกำลังแรงใจให้เซียนให้ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่แหละครับ เป็นครอบครัว สายเดียวกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม บอกสอนเนาะครับเป็นกำลังใจให้อู๋นำไชย อู๋นำไชยก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ การเว้าหรือว่าการสัมภาษณ์ การถ่ายคลิปนะครับ ก็ปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับผมนี่แหละครับ มาอัดอยู่เถียงนาเถียงเดิมครับ บรรยากาศมันงามครับท่านผู้ชม ใครก็อยู่หน้าหน้าบ้านอยู่ครับหน้าบ้านจะ นั่งอยู่เถียงนาหม้องเก่าอู๋นำไชยบ่ค่อย มักหม้องเก่าปานใดครับก็เปลี่ยนเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจักหน่อยจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอุโมงค์ป่าไผ่อีกครับ บ่ซั้นก็ หม้องใดมันสีออกงามๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอ่าธรรมชาติอีสานบ้านเราไปเรื่อยๆครับ สบายหูสบายตาเนาะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเลี้ยวไปก็มีป่าอ้อยน้อยๆครับผมกกไม้กกตาลครับท่านผู้ชม ทางหน้านี่ก็จะเป็นสระน้ำครับ ครบเครื่องครับผม ธรรมชาติเนาะครับ นี่แหละครับร่มเย็นดีขนาดเด้อครับผม เอาแอดกบครับผม แอดกบมาด่วนๆเด้อครับอูน้ำไส้จะลงให้ด่วนๆฝากติดตามเขามารับชมรับฟังคลิปผมนี่เด้อครับ นี่แหละครับ เอาเพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปอ่านำเสนอแนวทางตัวเลขแอดกบ ไปรับชมรับฟังนำกันได้เลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมแอดกบครับผม อันนี้เป็น สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่แหละครับ วิ่งบนล่างครับท่านผู้ชม วิ่งหกนะครับสองตัวบนล่างเพื่อจับคู่สองคู่ครับหกสามกับหกเจ็ดครับสามตัวบนเก้าหกสามครับผมคันเป็นห้าหกสามนี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> สามตัวแตกครับครับว่าเป็นยังครับผมยังติดให้เห็นอยู่นะครับหกสามครับถือว่าแม่นได้ครับผมงวดวังหันเนาะครับสำหรับแอดกบ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้นำกันครับ ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขแบบใดมาจังใดเนาะครับ นี่แหละครับ ท่านผู้ชมจะเอาไปเป็นสถิติก็ได้นะครับ แคปหน้าจอก็ได้ครับ เป็นงวดเก่านะครับ นี่แหละครับของแอดกบเนาะครับเพิ่นเคยเข้าครับผมวิ่งหกตัวเดียว วิ่งเม็ดเดียวบนล่างครับสองตัวบนล่างหกสามนี่ครับบุญน้ำไส้วงไว้เรียบร้อยแล้วครับสามตัวบนนี่ครับเก้าหกสามครับท่านผู้ชมนิดเดียวครับพลาดเอามาเบิ่งอีกอ่าสำนักแอดกบนี่แหละครับผมมาใหม่ครับด่วนๆทันใจครับ งวดนี้วิ่งแปดบนล่างครับท่านผู้ชมสองตัวบนล่างแปดสาม แปดศูนย์ครับสามตัวบนล่างแปดสามศูนย์ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับงวดใหม่ล่าสุดมาแรงๆครับผมหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เห็นกันชัดๆอยู่นะครับ นี่แหละครับผมมันมานนำกันเด้อครับผมงวดนี้ครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำชัยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อไปท่านผู้ชมครับ รีบลงก่อนไผด่วนๆเลยเด้อครับท่านผู้ชม รีบลงก่อนใครที่นี่ครับผมอูน้ำชัยก็ติดตามต่อเลขที่ว่าดังๆท่านผู้ชมอยากรับชมรับฟังนะครับติดตามให้เร็วที่สุดเลยครับท่านผู้ชม ถ้าผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผมนี่แหละครับแอดกบครับ เดี๋ยวเอางวดเก่ากับงวดใหม่เทียบโชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่ครับ เห็นกันชัดเนาะครับผม แอดกบครับผม งวดหนึ่งสิบหกมีนางวดนี้หนึ่งเมษาครับท่านผู้ชม งวดสิบหกอ่ะวิ่งหกบนล่างครับ สองตัวบนล่างก็หกสามครับผม เม็ดเดียวตรงๆครับท่านผู้ชม สามตัวบนก็ยังมีหกสามอยู่ด้วยครับ ถือว่าเพิ่นก็ตัดเลนจากสามตัวตรงนี่แหละครับ เอามาเบิ่งทาง วิ่งบนล่างแปดครับท่านผู้ชม ระวังให้ดีครับสองตัวบนล่างแปดสาม แปดศูนย์ครับ เคยมาแล้วครับผมเลขบ่หลายหางบ่หลายคู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่ามาชัวร์ครับ สำหรับแอดกบครับผม สามตัวบนสามศูนย์ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ มาแน่ๆครับผม งวดนี้ก็มั่นใจได้เลยครับท่านผู้ชม งวดว่าหันเพิ่นก็มาแล้วครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะ จบจากคลิปนี้จะไปตามหาเซียนต่างๆครับ ที่ ท่านผู้ชมขอมาเนาะครับผมกับอู๋นำไชยก็สิตามเหมือนเดิมครับ ก่อนหวยออกนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับท่านผู้ชม คลิปต่อไปครับ นี่แหละครับ คลิปนี้เป็นแอปกด อ่าเป็นกันชัดๆแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดใหม่กับงวดเก่าครับ งวดล่าสุดครับท่านผู้ชม เอานี่แหละครับ เห็นกันแล้วเนาะครับ ท้ายคลิปนี้ครับผมอู๋นำไชยกะขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีอีกครั้งด้วยครับผมที่ให้แนวทางตัวเลขอู๋นำไชยครับ ขอบคุณแอดกบครับที่ ส่งแนวทางตัวเลข ข้อมูลมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับผม กะอวยพรให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านเด้อครับให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงครับ มันหมานนำกันครับสักวันก็ต้องเป็นวันของเฮาครับท่านผู้ชม ร่ำรวยนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ